สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งครับ วันนี้เราขับตามรถหล่อบ้านกรวดครับ พาเสี่ยติน มาส่งเจ้าสมพงษ์นะครับ วัยรุ่นครับวัยรุ่นโอ้โห วัยรุ่นไม่นั่งหน้านะครับวัยรุ่นนี่ <laughs> ชอบอยู่ข้างหลังนะครับวัยรุ่น ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเมืองลิงแล้วนะครับ แต่จุดหมายยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนนะครับ ถึงเมืองลิงแล้ว เดี๋ยวรอชมตอน ถึงจุดหมายนะครับ ท่านผู้ชม น่าจะถึงแล้วนะครับ น่าจะถึงแล้ว เอาถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วบ้านหลังไหน
นี่บ้าน
หลังนี้ครับ
นั่นแหละดูเจ้าของสะพายเงินมาคอยเลย
โอ้นี่เหรอ โอ้
เดี๋ยวขอสักคลิปเดี๋ยวสู้ช่องใหญ่ทำไม่ได้
<laughs> วัยรุ่น
นี่ก็เดี๋ยววิระครับ
นี่เลย
ช่องไหน ฮะช่องไหนเนี่ย
อันนี้ช่องเสี่ยตินพาซิ่งแปดแปด
อ๋อครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สดเด้อไลฟ์สด
ครับผม
ก็ดูครับผมนี่
เย้ โอ้ ครับ
นี่ผู้ชายครับนี่ผู้ชาย กล้องลายวัยรุ่น น้ำไม่อาบ ดูง่ายคนนี้
ครับครับ
เอ๊ะออกแมคโครเองแล้วจะไปวิ่งที่ไหนอีก
อ่า
ลูกพี่เขางานเยอะ
อยู่
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวก็หางาน
เดี๋ยวหางานให้ผมด้วย
อยู่ครับ ก็แก่ละแก่โซ่นะ
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีครับเสี่ยติน
โอ้ตามมาด้วยเหรอ
ตามมาด้วยครับ ต้องตามรถหล่อครับเห็นรถหล่อไม่ได้
โอ้
ดูครับรถหล่อครับนี่ โอ้
ดูรถเราอะ ยาง
ว้าวนี่ครับ
มันกินยางไหม
กินเส้นเดียวเอง
ใส่พร้อมกันฝั่งนู้นอ่ะ
มันกินฝั่งนี้ โอ้แจ๋วเลยเสียเอ็ก
ครับ แล้วเลย ตอนขึ้นฝนตกด้วยอันตรายอ่ะ ตอนขึ้นมา
<laughs> จะหาคันไหนมาเสริมทัพอีกไหม
ยังครับยังครับ
ยังอ๋อ
ครับ เดี๋ยว เฮ้ยเอา ไปดึงโซ่ฝั่งนู้นออกเลยดิ
วัยรุ่นกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับไม่มีใครช่วย
ให้มันตรงหน่อยนะเดี๋ยวมันปูนมันจะไปไอ้นั่นเขา
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
ฝากช่องด้วยนะครับ
โอ้
<laughs>
ย มีแต่ผมเลยจะฝากด้วย
เสียชายครับเสียชาย
ไม่มีใคร ไม่มีใครสั่งได้มีผมสั่งได้คนเดียว
โอ้แจ๋วเลย
สั่งเซติน ไปขับแมคโครให้อาจจะบีให้เช็คเครื่องให้
<laughs> นี่ นี่ขึ้นเองด้วย
ไหน
ขึ้นขับเองด้วยหรือเสียชายจะขับ
มีแต่ผมนี่แหละ
อ๋อนึกว่าจะสั่งเสี่ยติน
ไม่สั่งแล้ว
<laughs> โอ้ โอ้นี่ประตูร้านเสริมสวย
ดีเลยพี่น้อง
นี่
ขออภัยด้วยนะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีครับไลฟ์สด
ไหนเจ้าของเจ้าของจะขับลงเองหรือว่า
เดินไปหาคลื่นหน่อยเดินไปหายังไงครับ
ไหนเจ้าของไปไหนแล้ว
ลูกค้าเดินมั่วอีก
อ้าวขับลงเลยอ้าว เจ้าของกำลังนับตังค์
เดี๋ยวผมจะไป
นี่ครับรถเจ้าของ
ขับไปโคลงละ
เพิ่มพูนทรัพย์นะครับบุญมาก
ครับกับการลงขับโดยชายบ้านนาชายรัก
บรรเลงลงเจ้าสมพงษ์นะครับ
อายุ บินได้ปะล่ะ
เจ้าสมพงษ์ก็ได้มาอยู่กับเจ้าของใหม่ วันนี้เรามาส่งรถอยู่
อันนี้บ้านอะไรนะบ้านลี บ้านลี
บ้านลี
บ้านยางตำบลเมืองลิง
อ๋อตำบลเมืองลิง
บ้านตำบลบ้านยาง
บ้านยางอันนี้บ้านยาง
หมู่บ้านบ้านยางเนี่ยครับ
ตำบลเมืองลิง
จบไลฟ์สดเลยไหม
บ้านยาง
เขาบอกว่าภาพไม่ชัดไหม
กดแตะหน้าจอที่ล่ะ
ไม่สัญญาณนะหมายถึงสัญญาณอ่ะ
อ๋อสัญญาณใช่ไหม
โอเคเลย
นี่ก็ เสียเล็กก็มา
อ่ะขับลงโดยอาจารย์ชายครับโอ้โหนิ่มมากเลยเงียบกริบ อาจารย์ชาย นี่ นิ่มมากครับ
ตาแกก็ รู้ๆอยู่ครับ
<laughs>
ชายเนิบๆเป็นสี
ใช่เนิบๆอ่ะ แต่เวลาลงรถไม่เนิบใช่ไหม
ก็ฝีมืออยู่นะ
<laughs> นั่นแหละแต่เวลาลงนี่ลงแบบ
ครับลองแบบลองไม่เนิบแล้ว
<laughs>
เขาแกอยู่ ว้าว
โอ้ โอ้โห โอ้นิ่มมากเลยครับเดินเบาเลยครับอาจารย์ชาย
ฝีมือครับอาจารย์ชาย โอ้ยจะถอน
โอ้
หายหมด
โอ้โห
ใจหายหมด โอ้ยเกือบคว่ำนะครับ
โอ้
โอ้ย ใจหายหมด
เกิดอะไรขึ้นครับ
เหลือแล้ว
อาจารย์ชายลงเทรลเลอร์ <laughs> โอ้อาจารย์ชายไม่เร่งเครื่องเลยครับ ขับแบบเดินเบาเลยครับ ขับโชว์เลยครับโชว์เดินเบา <laughs>
นี่แก้ว
แน่เดินเบาก็ทำงานได้นะครับ เอ้าเร่งแล้ว <laughs> เร่งแล้วครับเร่งแล้ว
เอาละเดินเข้าบ้านแล้ว
โอ้มานี่เจอฝนแน่นอนเลยนี่ น้ำไหลเลยครับ
ล้าง
ล้างอ๋อล้างนี่เสี่ยเอ็กบอกว่าล้าง เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคุยธุระแป๊บหนึ่ง ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ